บาทนี้นะ
10 บาทเนี่ย
อืม
ร้อยนะ
ร้อยครับ ครับ ร้อยเย็นจำสดชื่นเลยนะครับ ครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ตลาดท่าชะมวงครับ จังหวัดสงขลาอำเภอรัตภูมิครับท่านผู้ชมก็ตลาดจะอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป ชมบรรยากาศในตลาดท่าชะมวง2รัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับท่านผู้ชมก็เขาจะมีอะไรกันข้างในครับเนี่ยตลาดก็จะใหญ่นะครับ นี่ครับตลาดก็ใหญ่ก็ฝั่งนู้นไปสงขลาแล้วก็สี่แยกก็เลี้ยวซ้ายไปตรังนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็ไปสตูลนะครับ ไปหาดใหญ่ก็ได้นะครับ ไปหาดใหญ่ไปสตูลนะครับท่านผู้ชมนี่ครับตลาดก็จะมี2อาคารเลยครับ อาคารใหญ่หลังนู้นแล้วก็ หลังอีกหลังนึงก็หลังนี้นะครับ ตลาดก็จะมีวันจันทร์เช้ากับพฤหัสเช้านะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในตลาดพร้อมๆกันนะครับไป นี่ครับก็จะมีพวกผัก ผลไม้นะครับผักผลไม้นะครับในตลาดนะครับส่วนมากจะมีอิสลามนะครับอิสลามก็ย่านนี้ก็พี่น้องมุสลิมเยอะครับ โอเคนี่ครับเดี๋ยวก็เจอขนมนะครับ ขนมเหมือนของแม่ผมเลยนะครับ ที่ทำสมัยก่อนนะครับ แม่ของแม่ผมแม่เสียไปแล้ว แต่แกจะเนี่ยกินอร่อยนะครับท่านผู้ชมนี่ขนมดอกโดนนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเข้าไปสอบถามแกดูไป
ไม่เรียกกันแต่
นี่เสื้อผ้าก็มีนะครับนี่เสื้อผ้าวันแม่อ๋อเสื้อผ้าวันแม่สีเกี้ยวห้ามเลยนะครับเสื้อมีกางเกงนะครับ นี่มาเลยด้านนี้เลยนะครับจบนี่เสื้อช่วย นะครับอยู่ติดถนนเลยนะครับอยู่ติดถนนเลยฟุตบาทอยู่ป้ายรถเมล์เลยก็อีมาเจอกันมาอยู่ป้ายรถเมล์เลยจองป้ายรถเมล์แล้ว <laughs> นี่ครับมาช่วยนะครับ อนุรักษ์เลยมาจองเลยไม่ได้มา ป้ายรถเมล์อันนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้ต้องให้เขาโอเคนะครับ
อันนี้ขอบเลยนะ ไม่ได้อย่างนั้นตอนน้อง ลูกมีไหม ลูกไม่มี มายังไม่ไหมไม่แล้ว
อันนี้นุ่มไรกันนี่ อันนี้นุ่มไรฮะนุ่มดอกหลักน้อง
เรียกมะมอง
อ๋อนุ่มมองก็อยาก โอ้
ที่ปีเด็กไม่เอา
นี่ครับ นี่ดอกโดนมันก็มาเราเลยนี่ ว่านกินร้อยก็เดี๋ยวมันกินแล้วโอ้โหกินร้อยครับเนี่ย ที่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ลาดตาชะม่วงครับ ตาชะม่วงก็เนี่ยน้องก็ น้องมาใกล้ทุกวันครับขนมใกล้ ขนมใกล้กินร้อยกินร้อยกรอบ นี่ครับไส้เปล่ากันไส้เปล่า แล้วก็จะมีทั้งข้าวต้มก็มีนะครับตอนเช้าๆลาดตาชะม่วงนะครับเนี่ย ตลาดตาชะม่วงรัตภูมิครับท่านผู้ชมนี่รัตภูมิ ลาดนัด ครับ ค่ายนี้ทุกวันวันได้มั้งนี่
ขายวันจันทร์กับวันหัสค่ะ
จันทร์วันนั้นนะ เลยละเดินล่ะ
ลาดเอิญขายวันเสาร์เท นาที่ทอง
นาที่ทองขายดีไหม
วันเสาร์นำปื้อขายดี
นั่นนะอ๋อทำกินร้อยด้วยเลย นี่ไอ้นี่นุ่มดอกโดนนี่ปิดอยู่เลยนะ
ค่ะ
ยังไม่ทำที่เดี๋ยว เนี่ยข้าวต้มก็มีนะครับน้องกล้องน้องก็ข้าวต้มก็มีนะครับอยู่ที่รัตภูมิตอนนี้ครับ ผมมารัตภูมิก็แวะมาเตเนี่ยแวะมาเตลาดนะครับ แวะมาเตลาดมีของใกล้มากมายเลยนะครับท่านผู้ชมของใกล้มากมายมีอาหารจัดๆมีต่างผลไม้ผักบานๆนะครับแล้วก็เนี่ย น้องใกล้แต่นุ่มอยู่ริมทางเลยครับ ลาดก็ใหญ่นะครับท่านผู้ชมลาดก็ใหญ่ นะครับรัตภูมิครับลาดใหญ่โตนี่ครับแล้วก็นี่มีของกินของอาหารอิสลามนะครับ อิสลามก็ลูกชิ้น นะครับลูกชิ้น โอ้โห มากเลยนะครับมีไก่ทอดให้ปลอมเลยนะครับ รัตภูมินะครับมีห้องน้ำปลอมเลยครับท่านผู้ชม ห้องน้ำปลอมนี่ก็นี่ส่วนข้างด้านล่างเลยครับมีอาคาร นี่ครับจุดอาคารตลาดบานๆนะครับ ตลาดบานๆมีของขายมากมายเลยครับมีต่างผัก ผลไม้อาหารสดๆนะครับท่านผู้ชม นะครับอาหารสดๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่นมีปลากุ้งอะไรมีสดๆเลยครับท่านผู้ชมนู่น กับกุ้งสดๆปลาสดๆนะครับอยู่ด้านนู้นนะครับท่านผู้ชม นี่ผมให้มาเลย รอบ ทั่วไปนะครับนี่ นะครับของสดๆนี่ด้านบนก็เป็นอาคารนะครับอาคารใกล้พัก ใกล้ของกินใกล้อาหาร ด้านหลังนี่เป็นอาหารสดนะครับ อาหารสดกุ้งห้อยปูปลา ไก่มีปลอมเลยนะครับ มีร้านกาแฟไร่ปลอมนะครับ นี่ครับร้านกาแฟ นี่ครับร้านกาแฟในอาคารนะครับท่านผู้ชมในอาคาร แล้วก็ด้านหน้านี่ก็เป็นกล้อง เป็นปลั๊ก นี่ครับ กล้องสดอยู่ฝั่งนู้นนะครับปลาสดอยู่ฝั่งนู้นนะครับปลาสด ไอ้นั้นอันนั้นใส่กินได้เลยกะอันนี้ไอ้นี่ใส่ตุ้งไว้ เอามากินตัดตัดกินนะ เออมานี่ กับโอเคอันนี้กรอบกับกรอบกับกรอบ โอ้กรอบกับ
<laughs> กรอบอร่อย
อืม อืม ดอกโดนกรอบกินน้อยก่อน อืม กินกรอบๆเลยครับท่านผู้ชม ครับ อืมมัน
นี่เราได้เปล่าเลยเปล่าไม่ตัน
ไม่ได้เปล่าเลยครับ
ไม่ตันเปล่าเปล่า
ไม่เปล่าเปล่าไม่เอาไม่จบเตะเตะบ้างนี่ เลิกกินก้องเตะ นี่ครับ กรอบแล้วกรอบได้แรงครับ นี่ครับ กินร้อยกับปงกลาง เอาก็ โอเคนะครับของกลางกินร้อยนะครับกรอบเนื้อนุ่มๆกรอบๆเราไม่ใช่เปล่าแต่กินร้อยครับโอเคครับเจ้าเนี่ย
มะนาวโอ้
มันโอ้นะ
ตัวชื่ออะไร
ทำเองเหรอ
ทำเอง
ทำเองเลยอันนู้น
ตัวเยอะมันบื้อ
อ๋ออันมาจากนี้
ตัวไม่ต้องให้ติดเหล้าก็ได้
เต็ดเลยนะโอ้โหมันโอ้นะโอ้โห
โอ้นี่ มะม่วงเอามะนาวโอ้
เนี่ยพวกเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวลงไปกินแล้วอะไปกินแล้วขึ้นไม่ขึ้นนะ
ขึ้น
โอเคได้เลยขอบคุณมากครับโอเค